จัดมา มาแล้วครับผม 12,000 มาอีกต่อครับผม 18,000 มา ไม่มา เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมดอกไม้ไฟวายนะฮะอ้าว เสียงไม่ค่อยจะมีอยู่ด้วยไม่ได้นะ <laughs> มาครับผม เดี๋ยวเราไปดูตารางการจ่ายกันนิดนึงกันก่อนเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมแล้วตารางการจ่ายก็จะเป็นประมาณนี้ มี scatter นะครับผมแล้วก็มีวายแล้ว scatter เป็นพวกดอกบัวปะใช่แล้วก็วายเป็นพวกดอกไม้ไฟอันนี้ก็เป็น พลุใหญ่นะผมแล้วพลุเล็กแล้วก็ดอกไม้ไฟเล็กแล้วก็ อะไรเนี่ยไดนาไมต์เป็นว่าเป็นพลุเล็กๆแล้วกันนะครับผม scatter 3ตัวอุ้ยเจ็บคอจังเลยช่วงนี้ มาครับผม ขอหาตังค่าซื้อยาซะหน่อย ทุน100 บาท bet 10 บาทนะครับผมไปกันเลย ไปกันเลย300เป้ง500นึกว่าจะเป้ง นึกว่าจะเป้ง แม่งไม่เป้ง แล้วใบมา2แถวเลยไงก็แรกก็นึกแบบเป้งเป้งเป้ง ก็รับไปเต็มๆอยู่ที่840นะครับผมโอเคโอเคโอเค เนี่ยเป้ง2,000สวย ทำไมไม่ไหลต่อวะ ทำไมไม่ไหลต่อวะวายมันก็มา2แถวเลยนะเนี่ย โอกาสคือมาจัดเลยนะโอกาสคือมาเยอะด้วยนะประเด็นนะ แต่คือแบบว่าไม่ออกให้เลย หรืออะไรหรือ bet มันน้อยไป หรือ bet มันน้อยไป ขออนุญาตขยับไป50เลยละกันโอ้โหแล้ววายมาอย่างนี้เป้ง3แถว ออกอากาศออกมาบาน3แถว กูว่ามันไม่ใช่ละ กูว่ามันไม่ใช่ละทุกคน3แถวเลยนะเว้ย เนี่ย คือมันต้องออกมาแล้วเนี่ยเออย่างเงี้ย3แถวเลยนะเว้ย ไปครับผม เนี่ย3แถวต้องออกเนี่ย3แถวเนี่ยมันควรออกเนี่ยอะไรต่ออีก มันควรออกเว้ยคำดาวคำดาว จากก็ซัดไป10,000แล้วนะทำไปเล่นไป ซัดไป10,000กว่าเลยนะน่ะ ซัดไป10,000กว่าเลยนะน่ะไปครับผมเดี๋ยวเราเทอร์โบกันเลยดีกว่า เทอร์โบกันเลยดีกว่า ไหนๆมันไม่แตกก็แตกให้มันรู้ละ9,000สวยงามโอเค1,000โอเคโอเค600โอเค โอเคเราเทอร์โบกันไปเลยเราเทอร์โบ กันไปเลย 3,000โอเค 7,200 1,600 50รับแต่หมื่นหมื่นนะครับผมช่วงนี้รับแต่หมื่นหมื่น รับแต่หมื่นหมื่นรับแต่หมื่นหมื่น รับแต่หมื่น อย่าเอ้ยหลังๆเริ่มเบาว่ะ มาดิวะ 1,600สวยงาม500สวยงามสวยงาม 18,800 1,800สุดยอดสุดยอดสุดยอดเอางี้ดีกว่าปะ ผมขอ2ทีพอ ขอแค่2ทีไป มาแล้วครับผม 8,400มาอีกครับผม 2,800มาอีกครับผม 19,000ธรรมดาที่ไหนล่ะครับมาครับผมดอกสุดท้ายพอเลยดอกท้ายแล้วเลิก จัดมา มาแล้วครับผม 12,000มาอีกต่อครับผม 18,000มา ไม่มา ก็สำหรับใครที่เข้าไปดูคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม